بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وأصلي وأسلم على أشرف الأولين والآخرين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين ครับพี่น้องศรัทธาที่เคารพทุกท่านครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ เช่นเคยในบ้านนี้นะครับสถานที่แห่งนี้ก็จะจัดการบรรยายศาสนธรรมประจำเดือนทุก วันอาทิตย์สัปดาห์ที่สอง ของทุกเดือน เป็นโอกาสดีนะครับที่ เราได้มาพบปะกัน แล้ว เห็นใบหน้ากัน เพราะเพียงการเห็นหน้ากัน สำหรับผู้ศรัทธานั้น ก็เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งความเจริญ และความความดีสำหรับอีมานความศรัทธา การพบปะกัน ด้วยการยิ้มแย้มแจ่มใส และความปรารถนาดีต่อกัน เป็นสิ่งที่นำมาซึ่งผลบุญ และสิริมงคลดังที่ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ได้กล่าวว่าตะบัสสุมุกะฟีวะจฮิอะคีกะศอดะกะฮ์ การที่ท่านยิ้มแย้มแจ่มใสให้แก่พี่น้องของท่าน เป็นผลบุญเป็นศอดะกะฮ์เป็นการบริจาค นั่นหมายรวมว่าอิสลามต้องการให้ พวกเราได้ สะสมผลบุญอย่างอย่างง่าย และการสะสมผลบุญ ก็ จะปรากฏด้วยมารยาทอันดีสำหรับ สำหรับผู้ศรัทธา และนอกเหนือจากว่าเราได้มีโอกาสมาพบปะกันแล้วก็ได้ สร้างความสนิทสนม ในฐานะที่เป็นผู้ศรัทธาแล้วเนี่ย เราก็ยังมีโอกาสมาแลกเปลี่ยนความรู้ แล้วก็ ข้อมูลที่จะเพิ่มพูนซึ่ง ความศรัทธาให้กับพวกเรา ชีวิตของเรา เป็นชีวิตที่เต็มไปด้วย แหล่งอบายมุข และความวุ่นวาย อันที่จะนำมาความเสื่อมเสียแก่อีหม่านแก่ความศรัทธา คณะมุสลิมทุกคนต้องการประคองอีหม่านและความศรัทธา ไม่อยากจะบอกว่าให้คงอยู่ เพราะผิด เราต้องประคองอีหม่านให้เพิ่มขึ้นไม่ใช่คงอยู่นะ อยู่นี่ ไม่อยู่หรอก ประคองให้อยู่นี่ไม่อยู่แต่ต้องประคองให้เพิ่มขึ้น ให้มากขึ้น ให้แข็งแกร่ง เพราะอีหม่านของเรานี่ คือเสบียงที่จะทำให้ สภาพชีวิตของเรามีความเข้มแข็ง และสามารถต่อสู้กับอุปสรรคต่างๆแม้กระทั่งอุปสรรคที่เกิดจากความชั่วร้ายที่เราประพฤติอยู่ วันนี้เราจะมาพูดในหัวข้อ ความชั่วร้ายที่เรากระทำโดยไม่รู้ตัว ข้อมูลเนื้อหาหรือวิชาการที่ เกี่ยวกับเรื่องอีหม่านและความศรัทธา เรามีวัตถุประสงค์นะครับ ที่จะให้ข้อมูลดังกล่าว เป็นข้อมูลและวิชาที่ สร้างซึ่งคุณภาพ กับชีวิตของมุสลิม ให้การดำการดำเนินชีวิตของเรานั้นมี ประสิทธิผล โดยเฉพาะ ในการที่จะให้ชีวิตของเรานั้น อยู่ในสภาพที่สอดคล้องกับ บทบัญญัติของอิสลามเท่าที่ทำได้ ก็จะไม่สามารถให้ชีวิตเนี่ยสอดคล้องกับหลักการจนกว่าต้อง ให้ชีวิตเรานี้มีคุณภาพ เพราะหลักการอิสลามย่อมเป็นหลักการแห่งคุณภาพ เพราะเป็นหลักการที่มาจากพระผู้เป็นเจ้า พระผู้เป็นเจ้าได้ บัญญัติซึ่งหลักการที่จะ นำมาซึ่งคุณงามความดี และความสมบูรณ์ เสมอ อัลลอฮฺ سبحانه และ تعالى กล่าวว่าอินนะฮาซัลกุรอาน ยะฮดีลิลลตีฮิยะอักวมแท้จริงคัมภีร์นี้คัมภีร์กุรอานเนี่ย แนะนำสู่ สิ่งที่เที่ยงตรงสิ่งที่เที่ยงธรรม สำหรับมนุษยชาติทั้งหลาย ก็หมายรวมเรา ศึกษาอะไรและเอามาปฏิบัติเกี่ยวกับหลักของอัลอิสลามนั้น มันจะต้อง นำมาซึ่งความเจริญและความเรียบร้อยในชีวิตของเรา อุลามะเขายกตัวอย่าง เช่น มุสลิม มุสลิมสมรสแต่งงานก็ไม่ทำซินาไม่ผิดประเวณี การที่จะรักษาหลักการนี้ย่อม เป็น สภาพที่ มีความเจริญมีสิริมงคล มุสลิม ทำมาหากินโดยสุจริต ไม่กินดอกเบี้ย ไม่โกงชาวบ้านไม่ ทุจริต ในการแสวงหาปัจจัยยังชีพ นี่ก็เป็นสิริมงคลถ้ารักษาซึ่งหลักการของศาสนาตรงนี้ มันขัดกับ ลัทธิและศาสนา และแนวทางอื่นๆที่ดูเหมือน สอนในสิ่งที่มันสวนกัน ไม่ตรงกันไม่สอดคล้องกัน มันบัญญัติในสิ่งที่มัน ไม่นำมาซึ่งความเรียบร้อยหรือความความมั่นคงในชีวิต ถ้าไปดูในศาสนา บางศาสนาที่ ไม่ห้ามดื่มเหล้าอย่างเด็ดขาด นะ อย่างศาสนาพุทธนี่ ห้ามดื่มเหล้า แต่ในเชิง ศีลธรรมนะไม่เป็นข้อบังคับที่เด็ดขาด ไม่เหมือนศาสนาอิสลามศาสนาอิสลามดื่มเหล้า เป็นบาปใหญ่ ต้องลงโทษลงโทษ อัยการเลยนะ มีเคี่ยนเลย แล้วก็มีผลต่อ สถานภาพในสังคมคนที่ดื่มเหล้า จะเป็นผู้ปกครองเด็กไม่ได้ ศาลก็ต้องเตือนถ้าเองจะดื่มเหล้าเนี่ย จะไม่ให้ดูแลลูก ไม่ให้เป็นวลีไม่ให้เป็นผู้ปกครองจัดการสมรสจัดการการแต่งงานของของลูกหลานของคุณ จะเป็นสักขีพยานขึ้นศาลให้การให้การให้คำแก่ศาลนี่ไม่ได้ จะเป็น เจ้าหน้าที่รับตำแหน่งปกครอง และดูแล กิจกรรมต่างๆส่วนรวมของสังคมก็ไม่ได้นี่มันส่งผล ต่อต่อชีวิตในสังคมด้วยแค่ดื่มเหล้านะ ไอ้เรื่องศาสนาอื่น ไม่ไม่ถือสาระใหญ่ในการ ที่จะมีคนดื่มเหล้าก็ถือว่าผิดผิดศีล มันก็ไม่แปลกนะครับพอเห็น สโลแกน ของคนที่ อยากจะต่อต้านเหล้านะครับแต่เนื่องจากว่ามูลและก็พื้นฐานมัน มันไม่มีความเข้มแข็งในการต่อต้านสิ่งอบายมุขเหล่านี้ สโลแกนต่อต้านมันก็นิ่มนวลตาม พื้นฐาน อย่างสโลแกน เมาไม่ขับ เมาไม่ขับมันไม่เด็ดขาด เพราะหลักศาสนาตรงนี้เนี่ยไม่เด็ดขาดแต่อย่างมุสลิม มุสลิมจะจะขับหรือไม่ขับมันก็ไม่ ไม่ถึงถึงขั้นเมานะแค่ดื่มไม่ได้แค่ดื่มนั่นไม่ได้ ปราชญ์อิสลามบอกว่าแค่ สุราเท่ากับหัวเข็มนี่ แตะลิ้นนี่ก็บาปใหญ่แล้ว ตั้งใจนะตัวตั้งใจเอาเอานิ้วเนี่ยไปจิ้มที่เหล้าแล้วก็มา ชิมอย่างเงี้ยจะได้อะไรอ่ะ ไม่ได้อะไรเลยบาปใหญ่เลยกะบีรอแล้ว ในความเด็ดขาดความเข้มแข็งในการ ปราบปราม ความชั่วในในศาสนาอิสลามนี่ทำให้ชีวิตของมุสลิมมีคุณภาพ ทำให้ชีวิตของมุสลิมเนี่ยมี มีความสมบูรณ์มีความสิริมงคล ก็เป็นเรื่องที่เขายอมรับกันในสังคมว่า สังคมมุสลิมเป็นสังคมที่ห่างไกลที่สุดนะครับจากสิ่งมึนเมา นะครับยาเสพติดหรือเหล้านี่มุสลิมไม่มี สถิติ เวลามีเทศกาล สถิติรถชนคนตายจากอุบัติเหตุนะ ทางสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ บางจังหวัดนี่ศูนย์เปอร์เซ็นต์ไม่มีเลยพอไม่มีไม่มีใครขับและเมา นอกจากว่าจะไม่มีใครฉลองเทศกาลแบบเลอะเทอะแบบเนี้ย คือฉลอง ในเทศกาลศาสนานะสงกรานต์เป็นเรื่องของศาสนาแต่ทำไมเอาเหล้ามาเกี่ยว นะผมฟังรายการวิทยุ วิทยุก็ก็รณรงค์สอบถามความคิดเห็นของประชาชนเกี่ยวกับกฎหมายที่จะห้ามดื่มเหล้าในสถานที่สาธารณะ ห้ามสูบบุหรี่ในสถานที่สาธารณะ โดยเฉพาะ มีกฎหมายเนี่ยที่จะห้ามดื่มเหล้าในศาสนสถานตามเหล้าตามสุเหร่ามัสยิดนี่ ก็มีคนบอกว่าคงทำไม่ได้หรอก ห้ามดื่มเหล้าในในวัดนี่เขามีงานมีการแล้วก็ต้องมีเหล้าก็แปลก มีเหล้าได้ไงนะเจ้าอาวาสปล่อยได้ไงให้ให้กินเหล้าในวัด นั่นนั่นมันแสดงถึงความขัด แม้กระทั่งในเรื่องศีลธรรม ขัดในเรื่องศีลธรรม นะครับ นี่ที่เราบอกว่า มันเป็นสิริมงคลของ ของศาสนาที่จะให้ชีวิตของเรานี่มีคุณภาพเนื่องจากความเข้มแข็ง หัวข้อของเราที่จะพูดวันนี้ความชั่วที่เราประพฤติหรือกระทำโดยไม่รู้ตัวถ้ามันมีหรือ ทำความชั่วโดยไม่รู้ตัวนี่ไงครับ ศาสนาให้นัยยะ ในเรื่องความชั่วที่มันลึกซึ้ง ซึ่งนัยยะชัดๆนี่มันเป็นเรื่องที่ประจักษ์ชัดสำหรับคนทั่วไปนี่ไม่ต้องเรียนรู้ สำหรับมุสลิมเนี่ยมีความชัดเจนในเรื่องความชั่ว สิ่งอบายมุขต่างๆนี่มีความชัดเจน ไม่ดื่มเหล้า ไม่ผิดประเวณี ไม่กินดอกเบี้ยไม่ลักทรัพย์ไม่ ไม่ฆ่าชีวิตบริสุทธิ์ ไม่ละเมิดสิทธิคนอื่น ไม่สร้างความเดือดร้อนแก่คนอื่นนี่เป็นเรื่องที่มีความชัดเจน นอกเหนือจากนั้นศาสนาก็จะสอนในเรื่องที่มันลึกซึ้งกว่านั้นคือวินัยในการที่จะปรับชีวิตให้มีคุณภาพห่างไกลจากความชั่ว อย่างเคร่งครัด กล่าวคือความชั่วที่เราประพฤติปฏิบัติและนึกว่ามันไม่ใช่ความชั่ว หรือ เราทำและนึกว่ามันชั่วน้อย หรืออาจถึงขั้นดีทำมันน่ะทำความชั่ว แล้วนึกว่ามัน แล้วนึกว่ามันเป็นผลบุญมันเป็นเรื่องดีที่เราทำและได้บุญ ศาสนาให้เราได้มองถึงประเด็นนี้เพราะมันเป็นประเด็นอันตรายที่ทำให้คนเนี่ย ส่วนมากนะครับจะหลง ทำความชั่วโดยไม่รู้ตัวมันไม่เหมือนความชั่วชัด ไม่มีใครไปทำซินาแล้วบอกว่ากูทำบุญนี่ชัดมันชัดเจน ไม่มีใครจะฆ่าชีวิต บริสุทธิ์แล้วบอกว่านี่อย่างนี้เนี่ยได้บุญอย่างเงี้ยมีสิริมงคลไม่มีใครทำแบบนี้ แต่ปัญหาว่ามีความชั่วบางประการที่เราทำและนึกว่ามันไม่ชั่วหรือนึกว่ามันชั่วน้อยทำไปเถอะ เรื่องเล็กหรือนึกว่ามันไม่ชั่วเลยมันดีโดยซ้ำไป นี่บางอย่างที่เรา ที่เราหลงตามเรื่องนี้ในที่ศาสนาได้ให้ มุมมองจะได้ เพิ่มคุณภาพและวินัยนะครับในการ ดำรงชีวิตให้เคร่งครัดตามหลักศาสนามากที่สุด ถ้าเราหยิบยก ตัวบทหลักฐานในอัลกุรอานครับพี่น้องเกี่ยวกับประเด็นนี้ก็จะพบ หลายๆอายะทีเดียวหะดีษพจนะของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหลายบท ที่กล่าวถึงประเด็นนี้เราก็จะพยายามพูดกับพี่น้อง ในส่วนที่มีประโยชน์ การให้ชีวิตของเราเนี่ย ได้มีกติกามีหลักการและมีกระบวนการ ในการในการเข้าใจศาสนาอิสลามให้ง่ายออกให้ง่ายลง ตัวอย่างหนึ่งที่อุลามะได้ยกที่บรรดานักปราชญ์ได้ยกได้หยิบยกเกี่ยวกับเนี่ยความชั่วที่ทำแล้วก็ไม่รู้ตัว ซูเราะห์อัชชุอาราอัลลอฮฺ ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าวว่า ยาอัยยูฮัลลซีนอามานูลาตัรฟะอูอัศวาตะกุมฟาวกะศอตินนบี วะลาตัจฮะรูละฮูบิลกอลิกะญะฮริบะอฎิกุมลิบะอฎิอันตะฮบะตะอามาลุกุม วะอันตุมลาตัชอุรูน โอ้บรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย สู่เจ้าทั้งหลาย จงอย่ายกเสียงใช้เสียงดังนะ ให้เหนือกว่าเสียงของท่านนบีท่านนบีมุฮัมมัด เราไปไปคุยไปสนทนากับนบีนะ ให้ ให้ใช้เสียงค่อย ให้มีมารยาทแล้วก็พูดกับนบี อย่างนอบน้อม อ่ะไม่ใช่ก้าวร้าว แข็งกระด้าง อ่ะ อันนี้เป็นลักษณะของพวกมุนาฟิกพวกบิดพริ้ว พวกที่อีมานยังไม่มีในหัวใจ อัลลอฮ์จึงประณามพวกนี้บอกว่า สู่เจ้าทั้งหลายอย่าทำเหมือนพวกนี้ พวกที่เขาใช้เสียงดังกับท่านนบีถ้าไปสนทนากับนบีเนี่ยใช้เสียงดัง อัลลอฮ์บอกว่าอย่า อย่าใช้เสียงดังแก่ท่านนบีกับท่านนบี เหมือนกับที่พวกท่านใช้เสียงดังกับพวกท่านเอง เวลาคุยกันกับ เพื่อน ซีกันน่ะ อย่าทำแบบนี้กับนบี กับศาสดามุฮัมมัด ไม่เหมาะ อันตะฮบะตะอามาลุกุมวะอันตุมลาตัชอุรูนเพราะ การกระทำอย่างนี้ทำให้พวกเจ้า ได้ผลซึ่ง คุณงามความดีที่สะสมมาเนี่ยมันจะโมฆะไปหมดหรือสูญหายไปหมด โดยที่พวกเจ้าไม่รู้ ไม่รู้ ละหมาดถือศีลอดทำบุญบริจาคทาน อ่านกุรอานนี่ผลบุญเยอะแยะไปพูดกับนบีครั้งหนึ่งอ่ะเสียงดังขึ้นเฮ้ยนบีทำไมทำอย่างเงี้ยเฮ้ยไม่ไม่ อย่าเสียงดังกันเลยเนี่ยอัลลอฮ์บอกว่าระวังนะกระทำแบบนี้กระทำแบบนี้ผลบุญที่พวกท่านสะสมมาเนี่ย นะมันจะสูญหายไปโดยว่าอันตุมลาตัชรูนไม่รู้ตัวนี่ตัวอย่างว่าทำในสิ่งบางสิ่งบางอย่าง ซึ่งเป็นความชั่วแต่ไม่รู้ตัว คำถามที่ต้องถามเลยนี่นบีตายแล้วนบีวะฟาตแล้วเสียชีวิตแล้ว แล้วก็ อายะอย่างนี้เนี่ยมันจะมีผลไหมมีครับ มีครับอุลามะเขาบอกว่ามีผล มีผลแล้วก็มีภาคปฏิบัติสองกรณี กรณีแรก ถ้าเรามีโอกาสไปเยี่ยมมัสยิดของนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม มัสยิดนบีเนี่ยใหญ่เนาะ ละหมาดได้จำนวนผู้ที่เข้าสามารถเข้าละหมาดนี่ทั้งสองชั้นเนี่ยประมาณสองล้านคนกับลานข้างนอกด้วยใหญ่ เขาเขาขยายหน้าที่มัสยิดนบีนี่ ใหญ่มากทีเดียว นี่บางครั้งนี่เราไปเยี่ยมมัสยิดนบีเดินกันเนี่ยเดินเพื่อนมันเดินกันเป็นฝูงอะนะพวกเดียวกันอะคนไทยพอดีไปกันไปก็กลัวหลง กลัวจะหลงก็ไปด้วยกัน นี่คนเดินหน้าเฮ้ย อย่าไปเสียงดัง อุลามะเขาบอกว่าไม่ได้นะ อยู่มัสยิดนบีเนี่ยเผลอๆเนี่ยไปใช้เสียงดังอะนะ ไปใช้เสียงดังเหนือเสียงท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไม่ได้โดยเด็ดขาดเรื่องนี้มันเกิดสมัยอิหม่ามมาลิก อิหม่ามมาลิกเนี่ยเป็นอุลามะเป็นผู้รู้ที่สอนที่มัสยิดนบี เวลาท่านสอนที่มัสยิดนบีเนี่ยท่านจะใช้เสียงเบาเสียงค่อย คนก็ไปติงถามว่าทำไมเขาบอกว่าใช้เสียงดังไม่ได้ ถ้าจะสอนนะนะจะใช้เสียงเสียงดังตะโกนแล้วก็แม้กระทั่งนบีเสียชีวิตและถูกฝังอยู่นี่แล้วเนี่ยก็ชี้เพราะกุโบมัสกุโบของนบีเนี่ยใกล้มัสยิดเลยนะ ติดกับมัสยิด และนบีถูกฝังอยู่แล้วก็ใช้เสียงดังนี่ไม่ได้เข้าในเครือข่ายของข้อห้ามนี้ และก่อนหน้านี้เนี่ยอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบ ก็เข้ามัสยิดนบีได้ยินคนพูดกับคนอีกคนหนึ่ง คุยกันแต่ใช้เสียงดัง อุมัรก็ส่งลูกน้องไปถามบอกว่าพวกนี้มาจากไหนว่าก็มาจากต่างตำบลไม่รู้คนชนบท ไม่รู้มารยาทเขาก็เลยเรียกเรียกมา อุมัรบอกว่าเนื่องจากว่าพวกท่านนี่เป็นคนต่างบนต่างตำบลเนี่ยต่างจังหวัดนี่ไม่ไม่ไม่รู้มารยาทไม่รู้กติกานะถ้าป่านนี้เนี่ย โดนแล้ว แต่จะให้อภัยครั้งนี้เนี่ยไม่ได้นะเข้ามัสยิดนบีเนี่ยต้องต้องระวัง เสียงนี่ต้องค่อยนบีเสียชีวิตแล้วแต่ต้องเสียงค่อย มารู้นะครับทีหลัง คนก็แปลกใจนะครับว่า อิหม่ามอิหม่ามมัสยิดฮารอมกับอิหม่ามมัสยิดนบีเนี่ยไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกัน คนเขาตั้งข้อสังเกตว่าอิหม่ามมัสยิดนบีเนี่ยจะอ่านเสียง เสียงนิ่ม เสียงนิ่มระดับเดียว ไม่มียกระดับเสียงไม่เหมือนอย่างเชคซูเดสเชคชูเรมเชค พวกอิหม่ามมัสยิดฮารอมนะที่มักกะนะเสียงเขาจะดังกว่าและก็เข้มกว่าเสียงเข้มและดังกว่า เขาบอกว่าอิหม่ามของมัสยิดนบีเนี่ยจะถูกเลือกให้เสียงเนี่ยต้องนิ่ม จะได้สอดคล้องกับมารยาทคนที่จะเป็นอิหม่ามมัสยิดนบีเนี่ยเป็นเสียงเป็นเสียงเข้มหรือเสียงดังเกินเนี่ยไม่ได้ขัดกับมารยาท มารู้ที่หลังนี่กติกาเนี่ยเขาก็รักษาไว้ก็เป็นเรื่องจริงปรากฏว่ามีอิหม่ามอยู่ท่านหนึ่งอ่ะเขาแต่งตั้งที่มะดีนะห์ เป็นอิหม่ามพอแต่งตั้งแล้วนี่ปรากฏว่าเสียงเขา ดังเกินไปถูกย้ายไปมัสยิดฮารอม ถูกย้ายให้เป็นอิหม่ามที่เชคมาฮิรนี่คนล่าสุดเนี่ยย้ายให้เป็นอิหม่ามที่มัสยิดฮารอมเพราะเสียงแกเนี่ยเวลาแกจะจะมีอายะที่มันมันมีมีเนื้อหาที่เข้มข้นนะนะแกก็จะใช้เสียงดังไม่ได้ที่มัสยิดนบีเนี่ยต้องระวัง ถ้าคนที่ฟังเนี่ยเคยไปฟังโดยเฉพาะอิหม่ามอาวุโสนี่อย่างเชค ฮุซัยฟีนี่เสียงระดับเดียวนิ่มๆเรื่อยๆ นี่ก็เป็นมารยาทที่เขารักษาไว้ ก็ไปสังเกตดูเช่นเดียวกันนะครับที่ ที่มัสยิดนบีเนี่ย เวลาเขาจะบรรยายนะ เขาไม่บรรยายไม่เดียวนี่มัสยิดฮารอมทั้งหมดใช่ไหมก็มีอุลามะหลายคนนะมีผู้รู้หลายคนที่เขาสอนหลายมุมที่มัสยิด เขาก็จะจะตั้งไมค์เล็กๆเนี่ยให้ฟังเฉพาะจุด เฉพาะจุด และบางที่นี่นะครับอุลามะไม่ยอมใช้ไมค์ เพื่อรักษามารยาทตรงนี้เนี่ย ไม่ยอมใช้ไมค์ก็ยอมยอมที่จะเสียสละใช้เสียงธรรมดานี่นะบางคน เวลาสอนเนี่ยผู้รู้สอนอยู่ลูกศิษย์ก็ไม่เรียนก็โอ้โหตรงก็ต้องมานั่งใกล้ชิดกันคือจะได้ฟัง ก็เพื่อรักษามารยาทตรงนี้ไม่อยากให้เสียงดังเหนือเสียง เหนือท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่แสดงว่า แสดงว่าเรื่องเรื่องเรื่อง การรักษาแค่การพูดนี่นะ กับท่านนบีนบีเสียชีวิตแล้วมันก็ยังมีผลทุกวันนี้นะครับในประชาชาติอิสลาม ว่าถ้าเราไปมัสยิดนบีเนี่ยต้องระวัง อ่ะต้องระวัง อยู่ที่มัสยิดนบีเนี่ยใช้เสียงดังอย่าอะไรเสียงดังเนี่ยเพราะมันผิดมารยาทกับท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเอาแล้วก็ที่อื่นที่ไม่ใช่มัสยิดนบีล่ะอย่างเนี้ย อายะนี้มีผลไหมเราก็มี อายะที่อัลลอฮ์ได้ห้ามอย่าให้ใช้เสียงดังกว่าเสียงของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็มีผล มีผลตรงไหนอ่ะเขาบอกว่ากรณีที่เราได้ยินพจนาได้ยินคำพูดของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม แล้วให้ความคิดของเราเนี่ยเหนือกว่า คำสั่งของนบี ได้ยินหะดีษของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีสั่งเสียนบีสั่งใช้อะไรบางอย่างเฮ้ยเขาไม่ใช้กันเขาไม่เอากันอันนั้นน่ะ นั่นน่ะผิดมารยาทถึงขั้นอาจตกมุรตัดนี่ตกศาสนาก็ได้ เพราะคนที่ขัดข้องกับคำสั่งสอนของศาสดาของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเท่ากับขัดข้องกับพระผู้เป็นเจ้าขัดข้องไม่ยอมรับไง อ่า เฮ้ยนบีพูดเองให้ไม่เขาไม่เข้าท่าใช้ไม่ได้อะไรเนี่ยทำนองเนี้ย บางคนเราในเวลาวิจารณ์ไม่ระวังตัววิจารณ์คำพูดของนบีเหมือนวิจารณ์คำพูดคนทั่วไปนี่ไม่ได้คนละเรื่อง ต้องระวัง ต้องระวัง ใจเราเนี่ยมันขัดข้องอะไรกับตัวบทคำสั่งสอนนี่นะให้ระวังเพราะบางบางเรื่องอะนะใจเราเนี่ยมันก็ฝืนฝืนหลักการ โดยไม่ตั้งใจนี่ จุดเนี้ยศาสนาไม่เอาโทษ จุดเนี้ยศาสนาไม่เอาโทษ แต่หน้าที่ของเรานี่อย่าปล่อยให้นัฟสูอารมณ์ของเรานี่นะคอย ตาม ความต้องการกิเลสของตัวเองอะนะ แล้วก็ปฏิเสธหลักการไปเรื่อยๆอันนี้ไม่ได้ถ้ามันขัดนะเราก็ต้องฝืนการขัดของนัฟสูอารมณ์ของเรา เช่นถ้าเรารู้ว่าหลักการห้ามสิ่งหนึ่งสิ่งใดเนี่ยแต่เราชอบนะ แต่เราชอบ ยกตัวอย่างสมมติว่า เรารู้ว่าศาสนาห้ามให้ทานสิ่งสิ่งเหล่านี้ ให้ ห้ามสูบบุหรี่ห้ามสูบบุหรี่ห้ามดื่มเหล้าห้ามเสพยาห้ามจะห้ามบริโภคอะไรที่มันผิดหลักการน่ะแต่เราชอบ ไอ้ที่มันขัด กับคำสั่งสอนนี่นะมันอาจจะเกิดด้วยความรู้สึกความรู้สึกธรรมชาติว่าเออเราชอบและศาสนาห้ามมันดูขัดนี่แบบนี้นะนะศาสนาไม่เอาโทษแต่อย่าคอยตามนะ อย่าคอยตามนะคอยตามยังไงอ่ะ อิสลามนี่ไม่น่าเลยไปห้ามเรื่องนี้ของดีๆแบบนี้ไปห้ามทำไม ไอ้นี่ ไอ้นี่แบบนี้จะวิจารณ์ วิพากษ์วิจารณ์หลักการของพระผู้เป็นเจ้าหลักการของศาสนานี่เนื่องจากว่ามันขัดมันขัดกับสิ่งที่เราต้องการอ่ะอันนี้นะครับที่มันอันตราย บอกว่าอาจจะถึงขั้นตกมุรตัดนี่ตกศาสนาออกนอกศาสนาโดยไม่รู้ตัว อันนี้แหละที่อุลามะเขาบอกว่าที่ผลผลผลบุญเนี่ยมันจะยุบไปมันจะหายไปโมฆะไปเนี่ยเพราะเราใช้เสียงดังกว่าเสียงนบีเนี่ยโดยไม่รู้ตัวเนี่ยนั่นน่ะ หมายถึงว่าที่ไม่รู้ตัวนี่นะไม่รู้ตัวนี่แบบเนี้ยคือเราปล่อย คอยตามนัฟสูของเราอ่ะ เออ นบีสั่งว่ายังไงนี่เราก็ไม่พอใจ เออไม่พอใจแล้วก็ยังเอาออกมาพูดเอามาวิจารณ์ด้วยถึงขั้นที่บางคนเนี่ยเขียนเป็นบทความเป็นเรื่องเป็นราวบางคนนี่ก็ขึ้นออกมาปราศัย ออกมาปราศัยมาพูดวิพากษ์วิจารณ์กับประชาชนว่าเรื่องนี้เนี่ยไม่ ศาสนาไม่น่าจะทำอย่างนี้ไม่น่าจะพูดอย่างนี้ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้ไอ้เรื่องนี้ไม่ถูกต้องไอ้เรื่องนี้ไม่ใช่ไอ้เรื่องนี้ไม่เอา แบบนี้นะครับนั่นนะเอาความคิดของเราเหนือกว่าความคิด ไม่ใช่สินบีไม่มีความคิดนะ จะเรียกว่าความคิดไม่ได้เอาความคิดของเราเหนือกว่าคำสั่งสอนของนบีนี่ เสียมารยาทอาจจะเสียศาสนา อันตะฮบะตะอามาลุกุมวะอันตุมลาตัชอุรูน นี่แหละครับที่ อุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเคยบอก สอนกับลูกน้องสอนกับ ญาติพี่น้องเขาบอกว่า ถ้ามีเรื่องศาสนากับนัฟซูนี่ เรื่องศาสนากับเรื่องนัฟซูเรื่องอารมณ์นี่มันขัดกันสักครั้งหนึ่งนี่นะ พวกท่าน จง จงสงสัย นัฟซูอารมณ์ของเราและอย่าสงสัยศาสนา และอย่าสงสัยศาสนา เพราะข้าพเจ้าอุมัรอิบนุลค็อฏฏอบเขาเล่าบอกว่าข้าพเจ้า เคยประสบ ปัญหาแบบนี้ในสงคราม ซุลฮุลฮุดัยบียะห์นี่ไม่ได้เกิดสงครามนะแต่ใกล้จะเกิดสงคราม แล้วก็ สามารถเจรจาแล้วก็มี สัญญาสันติภาพเกิดขึ้นระหว่างนบีกับศัตรู ตอนนั้นนะช่วงนั้นน่ะ เริ่มมีข่าวลือแล้วว่า พวก